โอ้ทางสุดยอดมากเลยอาจารย์เอกว่าไง
โอเคโอเค
โอเค
เดี๋ยวเราจะทำอาหาร
น้ำใสไหลเย็น เดี๋ยวจะย่างปลากินวันนี้
อาหารสุดพิเศษ ให้ท่านผู้ชมได้ดู
น้ำน่าเล่นมากเลยลุงงี้เอาเด็กๆมาเล่นด้วยดีกว่า โอ้โหน้ำตกย่อมย่อม ตอนนี้กำลังหาฟืนอยู่ ฟืนเปียกหมดเนื่องจากเมื่อคืนฝนคงตก โอ้โห สุดยอดครับวันนี้แม่เมาะเอ็นดูโร่สองตัวออกล่า เนื่องจากเขาไปตั้งแต่เช้าแล้วแต่เราไม่มีปัญญาไปจึงออกมาตอนเย็น สวยงามมากครับ